ครับนิดนึงทำไมวันนี้จะกล้าจะออกมาพูดเรื่องในทางด่วนคือมันมีสองส่วนส่วนหนึ่งมันอาจจะเกี่ยวกันนิดหน่อยเพราะว่าบังเอิญตอนนี้ผมดูน้องคู่กันอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้น้องเริ่มถูกโจมตีแล้วหาว่าไปช่วยกันส่งเสริมการตลาดทําให้คนเสียหายเยอะผมก็เลยอยากจะจัดแจงว่าให้มันชัดเจนว่าน้องเนี่ยไปยโดยที่น้องไม่รู้ด้วยนะว่าไขาทองโดยเฉพาะคนในกลุ่มเขาเป็นคนจัดให้ไป นะฮะอันนี้คือข้อแรกแต่ถามว่ารับผิดชอบอจะปฏิเสธได้ไหมมันก็คงปฏิเสธไม่ได้เพราะน้องอายุ21แล้วเราไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วเชียร์ให้คนซื้อเชียร์ให้คนซื้อนั่นคือข้อแรกนะครับอย่างที่2เลยก็คือผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องในสังคมแล้วผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้ใครแบบเอาเปรียบใครเกินไปคือเอาเปรียบได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเอาเปรียบเกินไปแล้วดูเหมือนว่าฉลาดอยู่แค่2คนแล้วก็คนอื่นดูไม่ฉลาดเลย แล้วก็ดูลำบากมากอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็อยากที่จะออกมาพูดนะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็พูดแล้วเสียงเราดังก็ใช้เสียงเราให้เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็คุณหนุ่มกัญชัยแกก็แกก็อยากให้มาจริงๆแล้วผมก็ส่งข้อมูลให้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะผมพูดตามหลักฐานและหลักการครับเรื่องแมพปอหรืผู้กนนารได้ถามน้องไหมครับว่าเขาไปร่วมไรกับเขาแล้วรู้สึกว่าเอาโดนน้องไปียบอะไรยังไงบ้างเมื่อสักครู่ก็โฟนอินในรายการด้วยนะครับจริงๆแล้วน้องเนี่ยถูกาการติดต่อผ่าน,ผ,านผ่านเขาเรียกอะ เ,เพื่อนของคุณตั๊กครับนะบออซอฟันนะฮะเป็นคนพาไปน้องไม่รู้แล้วก็น้องก็ไปยินขายแล้วก็เขียนโโนดให้ปะอยู่หลังกล้องว่าให้พูดว่าอะไร <B it> เขาก็แค่นั้นเองเขาไม่รู้อะไรครับแล้วเขาก็รับเงินแล้วก็กลับแล้วก็สิ่งสําคัญก็คือแบบเนื่องจากยอดขายดีนะครับาทางคุณตักก๊กจะทําบ้านให้6กเจ็ดแสนเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเคลียร์คัดแล้วนะฮะก็ฝากด้วยว่าน้องไม่รับในการทําบ้านให้ เพราะว่าผมเองผมก็คุยกับน้องว่าไม่ควรที่จะรับด้วยแล้วน้องก็เห็นพ้องต้องกันก็บอกเป็นหลักการมาแล้วว่าไม่รับในการช่วยเหลือใดๆจากแม่ตักอีกแล้วแล้วก็ไม่ขอยุ่งเกี่ยวไม่ขอลฟ์ใดๆทั้งสิ้นเงินที่จะให้อีกหรือจะมาสร้างบ้านก็ไม่เอาเพราะว่าน้องก็ชัดเจนว่าผมก็สอนน้องอะนะครับเงินที่มาจากความเดือดร้อนเรายังสรุปไม่ได้ว่าใครจะผิดมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยๆเราเห็นคนเดือดร้อนเนี่ยเป็นพัน แล้วก็กระแสหนักขนาดนี้แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขาเอามามาซื้อส0 0 0 0ื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเยอะเนี่ยมันเป็นเงินที่ทุกจากประชาชนน้องก็คงไม่รับครับก็คือไม่ไม่เอาแล้วน้องเล่าไหมครับว่าก่อนที่จะไลฟ์ก่อนที่จะรับเงินมีการบังคับให้เซ็นรูปนี่นั่นไหม อ๋อไม่เซ็นครับไม่ได้เซ็นอะไรเลยนะครับน้องถูกบังคับเซ็นก็คือเมื่อคืนวันซืนนี้แต่เป็นบังคับเซ็นอีกกรณีหนึ่งไม่ใช่กรณีนี้ซึ่งผมก็ได้จัดการให้เขายกเลิกไปแล้วเมื่อคือนนี้เขาก็ยอมผมที่จะยกเลิกให้เพราะว่าถ้าไม่ยกเลิกผมก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะว่ามาบังคับให้เซ็นตอนหลังเที่ยงคืนครับต่อไปบอสจะเป็นคนดูแลน้องมีเงื่อนไขอะไรไหมครับตอนนี้ยังไม่ได้มีเงื่อนไขเลยไม่ได้หักเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับรายรับผมเลยแต่ผมช่วยน้อง เพราะเนื่องจากว่าเจอกันสองารอบแล้วน้องเป็นเด็กต่างจังหวัดจริงๆไม่รู้จักอะไรเลยสักอย่างไม่รู้จักระเบียบวินัยเส้นทางเอกสารค่ายกลการตลาดไม่รู้เลยอ,ะอ่ะแต่น้องมีอย่างเดียวก็คือมีแฟนคลับมันมันก็เลยอันตรายมากๆตอนนี้ดูแลอยู่ก็ให้ผู้ช่วยผมเป็นคนสกินงาน นะครับตอนนี้ไม่ได้รับงานเพิ่มนะครับดูงานเก่าแล้วก็ยกเลิกงานเก่าบางงานที่ล่อแหลมแล้วก็งานใหม่ทุกงานนะครับที่มีคิวว่าจะไลฟ์เนี่ยต้องขอโปรดักทุกตัวและขอเอกสารของโปรดักด้วยว่าผสมอะไรหรือเปล่านะครับเพื่อความชัดเจนแล้วถึงจะไลฟ์เพราะฉะนั้นเมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์ทั้งที่เมื่อคืนมีคิววันนี้ก็มีคิวแต่ไม่ไลฟ์เพราะว่ายังไม่ส่งของให้เราก็ให้ไลฟ์ไม่ได้จริงๆนะต้องขอัยจริงๆแล้วก ไม่รู้จะทํำยังไงถ้ามั่วกันไปมั่วกันมานะในที่สุดเด็กอะ่ะจะต้องไปเป็นพยานบุญสารไหมหรือจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ที่เกี่ยวข้องไหมเพราะนั้นก็หยุดก่อนนะฮะแต่ว่าคนที่ติดต่อมาตอนนี้ก็ลิสต์ลิสต์รายเชื่อเอาไว้แล้วก็อาจจะต้องขอเพิ่มค่าตัวเพราะว่ากลุ่มนี้เขาเป็นคนเซ็ตค่าตัวขึ้นมาเซ็ตค่อนข้างถูกนะฮะก็สงสารน้องว่าต้องมาจากนาครสวรรค์แล้วต้องเช่ารถมาอีกอะไรอีกมันลําบากมากแล้วก็กลับดึกๆดื่นๆนะฮะกลับทีหนึ่งถึงกับเช้าอย่างวันที เมื่อวานสื่อน,นี้ที่มารายการของัดดาน้องก็นึกว่ามารายการแฉไม่รู้ก็ทําอะไรกันสรุปสุดท้ายไม่ใช่รายการแฉเป็นรายการเริ่มประมาณเที่ยงคืนคือไลฟ์บนเฟซของมดดำอะรายการแดกดึกอะไรสักอย่างหนึ่งอะซึ่งซึ่ง,ซ,งซึ่งน้องโปรโมทแบบว่าแฉเนี่ยนี่คือข้อบอกพร่องที่แบบรับงานกันแล้วเละแล้วเสร็จแล้วพอมาถึงก็เลิกประมาณตีหนึ่งแล้วก็เอาเอกสารมายัดเยียดให้เซ็น และเอกสารก็ลงย้อนหลังวันเริ่มต้นสัญญา16กันยาซึ่งวันที่น้องยังไม่ได้รู้จักกับสินค้าอันนี้เลยมันก็ดูตลกนะเมื่อคืนผมก็เลยจัดการให้เรียบร้อยกส็สงบศึกไปละเรียบร้อยนะฮะกับคุณเฟิร์นเมจิกสกินนะฮะเรียบร้อยว่าไม่เอานะอยกเลิกเถอะเราเป็นนักธุรกิจเราโตแล้วนะครับถ้าเราจะให้เงินก็ให้ไปแต่ถ้าเกิดเราจะให้น้องทํางานก็ก็ก็ต้องให้เอาอย่าให้เซ็นอย่างนี้ มันเซ็นแบบผูกมัดเกินไปแล้วก็เอกสารมันต้องมันต้องต้นไปตรงมานะฮะน้องมาไล่ยี่สิบได้ใช่ไหมฮะเราให้เงินยี่สิบเอ็ดถ้าจะให้เซ็นก็เซ็นยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เอามาให้เซ็นเมื่อคืนวันนี้วันที่ยี่สิบห้าสัญญาเริ่มต้นนะวันที่สิบหกอ,อกไว้ซึ่งยังไม่ได้รู้จักกันนึกออกป่ะแล้วก็ยังไม่มีการสื่อสารกันอย่างเงี้ยมันก็ดูเน,นี่แหละคือคู่กันกาเองป่อมันเข้าไปนอย่างเงี้ยฮะ แล้วเขาก็เซ็นตลกไหมฮะถามว่าทำไมถึงเซน็นก็เขาไม่บอกไม่เซ็นไม่ได้ถ้าไม่เซ็นไม่ได้หนูบอกว่าเอาเงินคืนได้ไหมเอาเงินคืนก็ไม่ได้หนูบอกว่าบอสคงไม่ให้เซ็นหรอกอ๋อพี่ถามบอสแล้วบอสให้เซน็นเอาเอาผมไปอ้างอีกครั้งที่ผมไม่รู้เรื่องเลยผมก็เลยต้องแบบเล่นใหญ่นิดน,นึงเมื่อคืนเล่นจนลงก็ต้องขอบคุณนะครับแปลว่าจบกันไปในเคสนี้นะครับก็อยู่ภายใต้การดูแลของผมชั่วคราว ซึ่งในอนาคตไม่รู้จะทํำยังไงตอนนี้ก็คือประมาณสักตั้งไว้เดือน2เดือนดูแลให้ฟรีๆแต่ถ้าจะอยู่กันยาวๆคงจะต้องคุยกันในรายละเอียดลึลกๆแล้วละ่ะเพราะว่าตอนนี้มันเละๆยังไงไม่รู้ครับ <Okay. S 1> ขอบคุณครับ